มาครับมาผมจะมารีวิวด่าน 4ทุกคนได้เห็นนะว่าไอ้โหมดเงามายางที่ทุกคนว่าโอ้ยมันผ่านยากนักยากหนาเนี่ยมันผ่านยังไงนะแต่ที่ผ่านรอบแรกเนี่ยครับผมไม่ได้อัดคลิปไปนะครับเพราะว่าผมเล่นในมือถือเนาะและมันมีครั้งที่ไม่ผ่านหลายครั้งอยู่ครับแต่ผมเนี่ยลบคลิปออกนะเพราะว่าไฟล์ในคลิปเนี่ยครับไฟล์ในเครื่องเนี่ยมันเต็มคือถ้าไม่ลบออกเนี่ยครับกลัวว่าอัดอันใหม่เนี่ยมันจะอัดไม่ได้นะ พี่อยู่ข้างบนพี่อยู่ข้างบน
พี่ขอไม้เท้าหน่อยผมจะขี่มันไปเลยทันที โอเคผมจะไปรับมันนะถ้าเกิดว่ามันมาหาผมมันนะ
มันน่าจะมาหาผมนะดูจากทรงมาผมมาผม
เอาวิ่งหนีก่อน
คือตอนเริ่มเกมเนี่ยครับถ้าบอทเนี่ยมันไม่ได้เจอใครเนี่ยมันจะพยายามไปล็อกตัวที่ปั่นไวครับอย่างเช่นอ่ะลูก้าหรือว่าไมอายแบบนี้นะแต่วิธีที่ผมใช้นะครับก็คือเอาไมอายไปนะแล้วก็เอาคนป่าไปครับวิธีที่เราผ่านกันเนี่ยคือเอาไมอายเนี่ยเคาะไม้เท้าอ่ะพอไมอายเคาะไม้เท้าใช่ไหมครับ hunter เนี่ยเราจะเห็นละว่าเขาอยู่ตรงไหน อ่ะพอ hunter เรารู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วปุ๊บเราก็ให้
ไม่ไล่แล้วใช่ไหม
มันไล่อยู่มันไล่อยู่มันไล่อยู่
คนป่าเนี่ยครับไปเดินตัดหน้าหรือว่าไปรับนะ
ไม่อยู่ ไม่อยู่หรอวะ
เนี่ยตรงนี้เลยจุดจู infinity ของการจูอีกานะ
แต่มันเหมือนมันจะมีข้อแม้อยู่ครับคือถ้าสมมติว่าคนแรกเนี่ยสมมติว่าลูก้าตอนเนี้ยโดนตีไป1แผลนะ ถึงคนป่าเนี่ยครับจะไปล่อยังไงเนี่ยบางทีมันไม่มานะ
ไปเชื่อม
บางที hunter เนี่ยครับมันจะพยายามไปตีตัวที่เจ็บอยู่แล้วอ่ะ คิดง่ายๆนะครับถ้าสมมติว่าเริ่มเกมมาปุ๊บ hunter ตีลูก้าได้เนี่ยคนป่าไปเดินตัดหน้าบางทีมันไม่สนใจนะคือมันจะไปเอาตัวที่โดน
น้องส่งพลังงาน
โอเคอาจจะต้องหาจุดจูเปลี่ยนละ
ตีอ่ะเอาลูก้าให้ล้มเลยอะไรประมาณนั้นครับแล้วข้อแนะนำอีกข้อหนึ่งนะครับไอ้ข้างหลังเนี่ยตรงโหนเถาวัลย์ชั้น2เนี่ยเป็นจุดจุกที่ดีมากนะครับเราสามารถมาบนตรงนี้ได้นะ
โอ้มันบิงใส่อีกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอหมู
โดดโดดโดดโอเคสวยอยู่ warp มาแล้วไงอ่ะ warp มาแล้วไงอ่ะยังไงก็ไม่รอดอยู่ดีอะ ยังไง
ผมเชื่อมเครื่องไปนะพี่เจมส์
ข้ามกลับ ขึ้นหมูไปเลยครับจังหวะนี้
และการถอดรหัสเนี่ยครับมันจะมีมุมขอบของหมอกอยู่นะอย่างเช่นตรงนี้นะครับเราจะไม่โดนหมอกพิษเนาะบางมุมย้ำว่าบางมุมนะแต่ถ้าเราไปอยู่กลางหมอกเนี่ยครับหมอกมันระเบิดยัดหน้าเนี่ยเรียบร้อยนะเจ็บ1แผลฟรีๆเลยเนาะ เราต้องหามุมดีๆนะครับแต่บางเครื่องเนี่ยมันต้องโดนอะ
เดี๋ยวไปปั่นตรงนู้น
บางเครื่องเนี่ยครับมันไม่มีมุมหลบจริงๆมันก็ต้องโดนหมอกไปเนาะแล้วก็พอได้โดนประมาณสัก 70-80 แล้วก็ออกมาครับ
เพื่อ
แต่เหมือนถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนที่ผมผ่านครั้งแรกเนี่ยผมเล่นคนขายของเล่นนะถ้าจำไม่ผิด
อาจจะลากเข้ามาตรงนี้ เอาดักมันเปลี่ยน
อย่างที่รูปต้นคลิปขึ้นให้เห็นเลยนะครับก็จะเป็นคนขายของเล่น
อ๋อ มันไล่ฉัน
แล้วก็ไอด้าแล้วก็หมอเนาะแล้วก็คนป่านะครับวนไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็อย่างที่เห็นกันนั่นแหละครับก็สลับกันจุกเนาะ
อุ้ยว้าวไปดิ ไม่มีที่จุกแล้ว
บางช่วงเนี่ยครับ
อุ้ยโดนว่ะ
หันหมูคูดาวเสร็จปุ๊บ
โอ้จุดจุกอย่างแย่
ถ้าฉีกออกไปไกลเกินไปเนี่ยครับ hunter เนี่ยมันจะไม่ไล่นะ
ต้องสปรินหนี
คือหมูป่าเนี่ยถ้าเราฉีกเราก็ต้อง
วาร์ป
มันไป
ฉีกไม่ไกลเกินแล้วก็ไม่ใกล้เกินไปคือไม่ใกล้เกินจนให้ตัวเองโดนแล้วก็ไม่ไกลเกินไปจนมัน
มันไปกลาง
นกลี่ปั่นเครื่องอยู่ตอนนี้
หลุดแล้วไปไล่เพื่อนแต่ถ้าหมูหมดเนี่ยครับแนะนำว่าออกมาก่อนก็ได้ให้มันไปไล่เพื่อนสัก
ไม่รอด
นกลี่ปั่นได้เท่าไหร่ละ
แป๊บนึง แล้วพอหมูมาใหม่เนี่ยค่อยกลับไปใหม่อันนี้ก็ได้นะ
ต้องรีบเปิดใหม่ไปเนี่ยโอเค
ไปเอาไป
ที่มีเสียงนกลี่ไหมไม่ใช่อะไรหรอกเสียง YouTube มันดังเกิน พี่ปั่นเครื่องนี้อยู่นะ
เชี่ย
เราจะทั้ง
มัน
สถิติใหม่แล้วน้อง
นกลี่นกลี่วิ่งเข้านกลี่รอเข้ารอเข้ารอเข้าเดี๋ยวพี่ปั่นเครื่องนี้เอง
มันมา เพราะงั้นรีบรีบล่อมันกลับไปด่วน
นกลี่ล่อมันไปล่อมันไปเข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้
ช่วยเลยช่วยช่วยเลย
เฮ้ยมันปาอีกาใหม่อีก
พี่แบก
มันเดินกลับไปมันเดินกลับไป มันเดินกลับไป
ช่วยเลย ช่วยสิน้อง
เดิน
ช่วยเลย
มันเดินบอกว่ามันเดินกลับไปก็ช่วยเอ้า
รอช่วยยูกิรอช่วยยูกิอีกรอบนึง
ก็บอกอยู่ว่าถ้ามันเดินกลับไปก็ช่วยไปเลย
งั้นขอพลังงาน
ไม่ต้องรีบนะ
ออกมา
โอ้มันพังว่ะ
ถึง หมูจะมาแล้วแต่ก็อย่าเพิ่งรีบ
เดี๋ยวไปรอเซตประตูนะ ไปรอเดี๋ยวไปรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเครื่องยังไม่เตรียมนะ
เออรู้แล้วรู้แล้วพี่
ใจเย็นใจเย็นเครื่องเพิ่งได้60 70เอง
ผมรอเซตละ ผมรอเซตฝั่งนี้นะ
เข้ามาเลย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 
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เซตอยู่เซตอยู่
90 90
โอเค หมูมาละหมูมาละ
เตรียมแล้วเตรียมแล้วยังไง
โอเค เตรียมก่อนเดี๋ยวผมจะล้มแล้วนะ
อ่าฮะ
ผมจะล้มให้นะ
จริงๆจุดได้ก็จุดไปเลยนะตรงๆถ้าจะเอาเวลา
ตี
เอออยู่ประตูฝั่งนี้
ได้ไหม
ถือเร็ว
เมื่อกี้พี่ ตีนกลี่ใช่ไหม
ไม่นกที่โดนบอก
เอาเหรอ
นกที่โดนบอก
อ่ะส่ง
<laughs> คืออะไรรู้ไหมคือพี่จุดไปแล้วแล้วยูกิบอกจุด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 
มันมาฝั่งเนี้ยเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะสองฝั่งอ่ะ
โอเคเปิดสองฝั่งใช่ไหม สวยดิไปแล้วจะทันไหมไม่รู้แต่ไปก่อนแล้วกัน
อ่ะ ออกสีดิออกสีดิยูกิออกสีดิ
ออกสี่ต้องออกสี่ต้องออกสี่ต้องออกสี่แล้วต้องออก
ออกสีออกสี ออกได้ไหม
แต่มันเป็นความเข้มข้นแบบว่าเป็นความเข้มข้นระดับ100อ่ะมันไม่ใช่แบบ300อ่ะ
นี่ไงออกได้ละ
ออกสี่เฉย <laughs> ออกสี่บอลระดับสี่อะสุดยอด
เราใช้เวลาไป4 นาที 53 วิ
สี่เนี่ย นาที13 วิก็คือว่าถ้านับเวลาอย่างเดียวอ่ะเราอยู่อันดับสี่ถ้า
อันดับสี่ใช่
มันใช้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอถามจริง
เออ ถ้านับเวลาอย่างเดียวเราอยู่อันดับสี่
เอออันดับสี่แต่
แต่เราอะความเข้มข้นมันไม่ถึงหรือเปล่า มันปรับตรงไหนอะ
ใช่ความเข้มข้นของเราความเข้มข้นของเรามันแค่101ไงมันต้อง300ไงถึงมันจะติด top แต่ไม่รู้ว่ามันปรับความเข้มข้นของหมอก ได้หรือเปล่าอ่ะ ไม่รู้ว่ามันปรับยังไงความเข้มข้นอะของเราแค่101ทำไมของพวกเขา300ก็งง
คือถ้าเกิดว่าฮันมันเล็งใครอ่ะตราบใดที่คนนั้นยังไม่โดนแผลมันจะไม่ไล่ไปตายเว้ย คือมันจะสามารถมีโอกาสที่จะไปเปลี่ยนคนได้ถ้าเกิดว่ามีคนตัดหน้ามันอะ คือคนแรกต้องห้ามโดนแผลแค่นั้น
ก็นั่นแหละครับอย่างที่ยูกิพูดให้ฟังเนาะก็คือถ้า hunter เนี่ยครับยังไม่ตียังไม่เปิดแผลได้นะครับ hunter เนี่ยยังมีโอกาสเปลี่ยนเป้าหมายนะครับแต่ถ้าเปิดแผลได้แล้วเนี่ยเหมือนมันจะเล็งตัวนั้นนะครับจนกว่าจะล้มเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันมันบอกว่าความเข้มข้นจะลดลงก็ต่อเมื่อมีคนผ่านไปเยอะ
คือผมว่าที่ bot มันเก่งเนี่ยทุกคนมันไม่ใช่อะไรหรอกคือ1 map เราเวลาเราปั่นเนี่ยเราก็ต้องปั่นแล้วก็ออกบางจุดเนี่ยปั่นแล้วก็ออก ไม่พอครับตัวละคร hunter เนี่ยครับเหมือนเขาเขียนโปรแกรมว่าให้รู้อยู่แล้วว่าตำแหน่งของผู้รอดชีวิตแต่ละคนอยู่ตรงไหนสังเกตดีๆจับวางปุ๊บจะเดินไปหาผู้รอดชีวิตทันทีเลยแล้วก็วางอีกาไว้อะไรประมาณนั้นครับแต่ bot เนี่ยถือว่าเก่งจริงนะอันนี้ยอมรับเลย bot <laughs> ไอ้ bot มัวเนี่ยถือว่าเก่งถือว่าเก่งแต่เห็นชื่อแปลกไม่ต้องแปลกใจนะครับมันเป็น ID รองผมเนาะผมก็เล่นหลาย ID อ่ะก็เอาให้มันคุ้มๆอ่ะนานๆทีจะได้ skin ทองไงเราก็ต้องกอบโกยเรียกว่าช่วงกอบโกย <laughs> ช่วงกอบโกยแต่จริงๆเล่นผ่านโหมดเนี่ยครับมันได้ป้ายเฉยๆแล้วมันได้ป้ายแล้วก็ได้สมุดเพิ่มเนาะแต่เราไม่จำเป็นต้องผ่านก็ได้นะครับคือเราเล่นเนี่ยเราเล่นครบภารกิจครบกิจกรรมเนี่ยครับเราก็ได้ skin ทองเหมือนกันนะอันนี้มันเป็นเหมือนแบบ รางวัลพิเศษเป็นป้ายเป็น tag เป็นป้ายติดชื่ออะไรประมาณนั้นเฉยๆครับคลิปนี้อาจจะมาชิวๆนะครับเพราะหลายคนผมคิดว่าอยากดูเนาะเลยอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับอ๋อแล้วเซตแรกที่ผ่านนะครับเราเล่นกันเซตนี้เนาะก็คือเอาหมูป่าไปซับหมอแหละหมอโดนไล่ปุ๊บ หมอก็หมูป่าก็ผลักหมอก็ฮิวแล้วก็วนมันไปเรื่อยๆแบบนี้แหละทุกคนแล้วก็ผ่านเนาะ